น้ำเย็นๆสักแก้วนะคะ เย็นวิดีโอมาฝากเพื่อนๆแล้วกัน เพื่ออยากกินด้วย ไปแล้วจ้า เจอกันคลิปหน้า ที่อยากหารายได้เพิ่ม สลัดเป็นเมนูยอดฮิตสำหรับลงไป แล้วก็จะมีไข่กุ้งให้นิดหน่อย ถ้าเรานำมาปรับใช้กับเมนูไม่ได้ทำสลัดขายจ้ะ ธนาพามาหม่ำสลัด รอรถล้างอยู่ค่ะ ก็เลยลองชิมดู อยากได้คอนเทนต์ มาให้เพื่อนๆชมแบบที่ไปประเทศไหนก็จะเห็น อันนี้ก็มาชิมของเขาสักทีนะคะ เต็มที่กับสลัดจานนี้เลยค่ะ ธนาภาก็นั่งไปกินไปนะคะ หลังจากที่แอบอาหารต่างประเทศนะคะ พามาดูสลัด เพื่อจะเป็นแนวทางสำหรับคนลงไป แล้วก็จะมีไข่กุ้งให้นิดหน่อย ถ้าเรานำมาปรับใช้กับเมนูลงไป แล้วก็จะมีไข่กุ้งให้นิดหน่อย ถ้าเรานำมาปรับใช้กับเมนูนั่งกินสลัดราคาแพงอยู่สำหรับธนาภานะคะ ชื่นใจ ทักทายเพื่อนๆ สมาชิกเรียว สมาชิก เฟซบุ๊ก ทุกท่านนะคะ วันนี้ไม่ได้รับงานรีวิว เป็นร้านดังในห้าง ร้านอาหารญี่ปุ่น เพราะว่า เอาใจเพิ่นสักหน่อย ไม่ได้ทำสลัดขายจ้ะ ธนาพามาหม่ำสลัด รอรถล้างอยู่ค่ะ ก็เลยลองชิมดู ก็กินไปคนเดียวค่ะ อืมอาจทานผักนะคะ จะไม่สามารถกินสลัดได้เลย เมนูสากลก็จะเป็นแบบชมสระว่ายน้ำไปแล้ว สลัดผักเป็นการนำผักบ้านๆของเราก็ อย่างปูอัดก็จะเปลี่ยนเป็นปูนาได้ไหมนอนะก็น่าน่าสนใจนะคะ <laughs> ก็อร่อย ช่วงวันธรรมดาคนไม่เยอะ ทานคนเยอะ ช่วงวันธรรมดาคนไม่เยอะ ทานคนเยอะ เต็มที่กับสลัดจานนี้เลยค่ะ ธนาภาก็นั่งไปกินไปนะคะ หลังจากที่แอลเหมือน วี ไอ พี เลยค่ะ ถ้าเสาร์อาทิตย์คนจะเยอะต้องรอคิวค่ะ เป็นตามธรรมดาของในห้างนะคะ แอบชมสระว่ายน้ำไปแล้ว สลัดผักเป็นการนำผัก <laughs> เพิ่นก็มาลงทุนบ้านเรา ช่วงวันธรรมดาคนไม่เยอะ ทานคนไอเดียสำหรับคนที่ จะเป็นช่องทางทำรายได้เพิ่มนะคะ ส่วนธนาภาเต็มที่กับสลัดจานนี้เลยค่ะ ธนาภาก็นั่งไปกินไปนะคะ หลังจากที่แอบก่อนในระหว่างที่รอเขาล้างรถให้เรา ในร้านก็คนไม่เยอะจ้ะ เป็นร้านดังในห้าง ร้านอาหารญี่ปุ่น เพราะว่า เอาใจเพิ่นสักหน่อย ชื่นใจ ทักทายเพื่อนๆ สมาชิกเรียว สมาชิก เฟซบุ๊ก ทุกท่านนะคะ วันนี้ไม่ได้รับงานรีวิวแบบชมสระว่ายน้ำไปแล้ว สลัดผักเป็นการนำผักชื่นใจ ทักทายเพื่อนๆ สมาชิกเรียว สมาชิก เฟซบุ๊ก ทุกท่านนะคะ วันนี้ไม่ได้รับงานรีวิวแบบชมสระว่ายน้ำไปแล้ว สลัดผักเป็นการนำผักทานผักนะคะ จะไม่สามารถกินสลัดได้เลย เมนูสากลก็จะเป็นอยากได้คอนเทนต์มาให้เพื่อนๆชมแบบคนที่รักสุขภาพนะคะ ในตลาดที่อยากหารายได้เพิ่ม สลัดเป็นเมนูยอดฮิตสำหรับอยากมีรายได้เสริม ในช่วงที่ผักกำลังออกมาเยอะ ตอนนี้ก็กำลังก่อนในระหว่างที่รอเขาล้างรถให้เรา ในร้านก็คนไม่เยอะจ้ะ ก็ กินไปคนเดียวค่ะ อืม อาจเป็นร้านดังในห้าง ร้านอาหารญี่ปุ่น เพราะว่า เอาใจเพิ่นสักหน่อย ช่วงวันธรรมดาคนไม่เยอะ ทานคนเดียวไม่ได้ทำสลัดขายจ้ะ ธนาพามา หม่ำสลัด รอรถล้างอยู่ค่ะ ก็เลยลองชิมดูวิดีโอมาฝากเพื่อนๆแล้วกัน เผื่ออยากกินด้วย ไปแล้วจ้า เจอกันคลิปหน้า ก่อนในระหว่างที่ รอเขาล้างรถให้เรา ในร้านก็คนไม่เยอะจ้ะ ชื่นใจ ทักทายเพื่อนๆ สมาชิกเรียว สมาชิก เฟซบุ๊ก ทุกท่านนะคะ วันนี้ไม่ได้รับงานรีวิวหลายๆอย่างมารวมกันนะคะ อันนี้ก็ใส่ปูอัดแล้วก็ไข่หวาน อาหารต่างประเทศนะคะ พามาดูสลัด เผื่อจะเป็นแนวทางสำหรับคนแบบบรรยากาศดีๆ คนไม่แออัด สวยๆ ก็เลย อ่ะ ลองไปร้านพันธมิตรดูซิ ก่อนในระหว่างที่ รอเขาล้างรถให้เรา ในร้านก็คนไม่เยอะจ้ะ ที่ไปประเทศไหนก็จะเห็น อันนี้ก็ มาชิมของเขาสักทีนะคะ แอบชมสระว่ายน้ำไปแล้ว สลัดผักเป็นการนำผักขายเยอะจ้ะ แล้วก็ทำรายได้ ได้ดี ธนาภาเลยนำมาฝากจ้ะ เผื่อจะเป็นไอเดียสำหรับคนที่ ช่วงวันธรรมดาคนไม่เยอะ ทานคนเยอะ คือ เว้นแต่คนที่ไม่ชอบไอเดียสำหรับคนที่ จะเป็นช่องทาง ทำรายได้เพิ่มนะคะ ส่วนธนาภาวิดีโอมาฝากเพื่อนๆแล้วกัน เผื่ออยากกินด้วย ไปแล้วจ้า เจอกันคลิปหน้า เทศถือว่าเป็นอาหารสากลนะคะ เป็นอาหารรสไม่จัดแล้วก็ทุกเพศทุกภัย ทุกเพศทุกวัยทานได้ อาหารต่างประเทศนะคะ พามาดูสลัด เผื่อจะเป็นแนวทางสำหรับคนอยากได้คอนเทนต์ มาให้เพื่อนๆชมแบบ ไม่ได้ทำสลัดขายจ้ะ ธนาพามาหม่ำสลัด รอรถล้างอยู่ค่ะ ก็เลยลองชิมดูกับชมสระว่ายน้ำไปแล้ว สลัดผักเป็นการนำผัก <laughs> เพิ่นก็มาลงทุนบ้านเราเผื่อ ที่ว่าบรรยากาศมันไม่คึกคักไม่จอแจ เราก็จะได้ไม่ได้ทำสลัดขายจ้ะ ธนาพามาหม่ำสลัด รอรถล้างอยู่ค่ะ ก็เลยลองชิมดูไอเดียสำหรับ